แกงกบใส่หน่อไม้ส้มค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เทเครื่องใส่แล้วเรียบร้อย มันน้ำเดือดแล้วก็เทลงเลย ชึบ
มันก็จะหงายหลัง มันก็จะแตกเลย
ใส่ผักนี้ด้วย รอมันสุกแล้วเราค่อยใส่ผักขะแยงกับผักใบแมงลัก กำลังจะเดือดแล้วค่ะ ต้มกบ ต้มกบ แกงกบ เรียกว่าแกงกบ ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ ขาโอ้ย ขาโอ้ย ขาโอ้ยใหญ่ ขาโอ้ยกบใหญ่
ตกเปี้ยงเลย
สดฮ้อนๆ ค่ะ
ยุงจะกัดขา
กำลังร้อนๆ ค่ะ ร้อนได้ที่แล้ว หอมค่ะ สุดยอดค่ะ
ตายไปแล้ว ตายแล้ว
หอมๆ เลยจ้า ขอบคุณทุกคนที่มารับฟังรับชมนะคะ มาค่ะ ตักแกงกบใส่หน่อไม้ส้ม